อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำ ราคาร้อนได้เงินทันทีหลังจากการขาย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขาย ID เกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม มาแล้ว ตุ่นมากับหอย บริการเติมเกมตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เติมเกมราคามิตรภาพ ไม่มี refund เติมเข้าชัวร์ปลอดภัย 100%บริการเติมเกม ROV ใช้แค่ Open ID ไม่ต้องกลัวโดนโกง กดที่รูปโปรไฟล์มุมซ้ายบน กดรูปฟันเฟืองและเลือก Open ID คัดลอกส่งให้แอดได้เลย Open ID ต้องมีแต่ตัวเลขเท่านั้น เพียงแอดไลน์ @termwaijud ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพจตุ่นมากระพอยเพื่อติดตามข่าวสารเกมใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ตุ่นมากระพอยให้บริการเติมเกมมากมายในราคาแสนถูก กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GG Channel กันอีกแล้วครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ROV ในโหมด Carano Chess กันอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับผม และวันนี้นะครับผมก็ไม่รู้จะมาเล่นคอมโบอะไรนะครับ แต่ว่าเปิดมานี่ไอเทม 2 ชิ้นก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมได้อะไรบ้างเอ่ยโอเคลงเป็นอย่างนี้ไปก่อนละกันนะครับผม 2 ชิ้นแรก Boomstick กับมงกุฎครับคุณผู้ชม โอ้โห พลังงานไม่มีสักดอก มาอย่างนี้พลังงานมา 1 ชิ้นแล้วครับคุณผู้ชม โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผม ถ้าพลังงานไม่ค่อยมีเนี่ย เราก็น่าจะต้องเล่นเป็นเผ่า Demigod นะครับคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้ผมขอยอมแพ้ไปก่อนละกันนะครับผม มาดูซิว่า เราเนี่ยจะ comeback ได้หรือไม่นะครับผม ไป ยอมแพ้ไปก่อน ตอนนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผม เพราะว่าดูทรงแล้วไอเทมบ้านอื่นน่าจะดีกว่าเรานะครับ เฮ้ย บ้านนี้แย่กว่าเราอีกนะครับเนี่ย สรุปไปไปมาของเราอาจจะดีสุด <laughs> ไม่หรอกมั้ง ผมจะ ค่อย หาซื้อตัวทีหลังนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เอาจริงนะยังไม่รู้ว่าจะเล่นคอมโบอะไรนะครับเพื่อนๆ ไปเรื่อยๆก่อนครับตอนนี้ แต่ใจจริงก็ อยากได้ของฟูๆนะ เพราะว่าตัวผมนะขี้เกียจจะขยับนะครับ ขี้เกียจขยับตัวบอกเลย ไอคอมโบที่แบบว่าไม่ต้องขยับตัวก็จะใช้ของฟูหน่อยนะ ก็จะเป็น Demigod ครับ แล้วก็ฟอร์เรนนะครับผม แล้วก็เทนนะ เรียกได้ว่าไม่ต้องขยับตัวครับ เปิด skill มา เรียบร้อย หมดตี้ครับคุณผู้ชม แต่ต้องดูอีกทีครับว่าเราจะได้ของฟูหรือเปล่า แล้วเราจะเล่นอะไรได้บ้างนะครับผม ตอนนี้ก็ไม่ได้ confirm ครับ แต่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการแตกให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับฟอเรนติโนมานะครับ เดี๋ยวแพ้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อนะครับผม ตอนนี้ก็ ชิวๆฮะ ตอนแรกก็ชิวๆครับ ถ้าแพ้ไปอีกเรื่อยๆก็ไม่ชิวครับ ฟอเรนนี่ต้องมีนะครับ ถ้าไม่มีนี่อาจจะแพ้ได้ เอาจริงไอเทมเราก็ไม่ได้แย่นะครับผม บ้านอื่นก็ ไม่ได้ดีไปกว่าเราเท่าไหร่นะ ซื้อไปก่อนครับ ตอนนี้ก็ ไป
Master of the sea.
มาลุ้นของกันดีกว่าครับว่า ของชิ้นนี้อาจจะเป็นตัวชี้ชะตานะครับ ให้เราเนี่ย ได้ไปนะ อะไรเอ่ย จะได้คอมโบง่ายๆเขาบ้างไหม โอเคครับ ได้สร้อยนะครับ เพราะฉะนั้น Demigod ต้องมาครับเพื่อนๆ แบบชิวๆเลยนะครับผม ไป อัพขึ้นเลยครับ แบ่งไอเทมกันครับผม แบ่งๆกันไปฮะ ตอนนี้เราขึ้นเลเวล6ครับ อย่างรวดเร็วนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ มีฟอเรนติโน่2ตัวครับ แล้วก็ใส่พลังงานคู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราผมเจอ รอเรียวกับทูเลนนะครับ ก็แจ่มนะครับผม โอเคครับ แพ้ได้ครับ แพ้ได้สบายๆครับผม โอเคครับ มาลุ้นไอเทมชิ้นถัดไปครับว่าจะได้อะไรเอ่ย เอาอะไรดีล่ะ เอาโอ๊บอีก1ชิ้นนะครับผม เรียบร้อย ถ้าอย่างนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่ ผมจะได้อิลูเมียเปิด skill กับ นาคอสเปิด skill 2ตัวคู่นะครับคุณผู้ชม แล้วทำให้แบบว่า ระเบิด หมดทีมอ่ะ โอ้โห เรียบร้อยครับ รอเรียวกับทูเรนมานะครับ อย่างนี้ สวย อันนี้ผมให้บัตเตอร์ฟลายแล้วกันนะครับ เพราะว่าฟอเรนติโนทั้ง2ตัวผมเนี่ยได้เปิด skill แล้วนะครับผมได้เปิด skill แล้ว นะครับ ของมาอย่างนี้เนี่ย บีทเนี่ยมองข้ามไปเลยครับ เพราะว่า เจออย่างนี้คือไม่ต้องขยับนะครับผม เราแทบจะไม่ต้องกระดิกตัวอะไรเลยนะ ยืนเฉยๆนะครับ เดี๋ยว มันจัดการให้เราเองครับ นาคอสกับอิลูเมียนะฮะ เรียบร้อยครับ ไอเทมแค่นี้พอนะครับ แต่ว่าถ้าให้ดีนี่ขอสร้อยอีกชิ้นหนึ่งหรือไม่ก็ ซับนะครับ หินซับ โล่นะครับ ซับโล่ที่ให้พลังงานนะ เปิด skill สบายเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็ลงเป็นนอร์แมนด้วยนะครับ แล้วก็2 Demigod นะครับผม สบายละ ไอเทมพร้อมนะครับ ผมว่าน่าจะได้ยาวๆนะ
Look at this pretty blade.
บอกเลยว่าเจอ6 carry กับ Demon Hunter ก็ไม่หวั่นนะครับ เจออีลูเมียบึ้มเข้าไป นาคอสลำเข้าไปนะครับ ตุยแน่นอนครับผม
Heaven's will.
ถ้าจัดเป็น4ฟอร์เรนนะครับ ยังไงก็ไม่เหลือฮะ เฮ้ย ไหวปะเนี่ย โดนเทพยอนฮะ โอเค สวยครับ โดน ซีเนียลแล้ว เอ้า ยิงไม่เข้าเลย เสมออีก เอ้า ทำไมรอบนี้ยิงแรง เมื่อกี้ยิงไม่เข้า โอ้ ชีวิต อาจจะติดโล่นะครับผม ติดโล่จากหินซับนะ นะครับเลเวล7ครับผม อย่างรวดเร็วครับ
Mercy's only for the deserving.
มาเร็วก็ดีครับเดี๋ยวเผื่อเราจำเจออิลูเมียออกก่อนนะเดี๋ยวเราก็ต้องรีบอัพขึ้นไปเลเวล8นะครับคุณผู้ชม แต่ตอนนี้เราขอเจอ นาคอสก่อนนะครับแล้วก็พอเล่นสักตัวนะ รอบนี้ก็ชนะแบบชิวๆครับ สวย ลบไป13แต้มนะครับคุณผู้ชมฟอเรนติโน่2ดาวครับ ไม่รู้จะอะไรลงดีนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะของไม่ก็น่าจะต้องเน้นแรงๆไปเลยครับ4ฟอร์เรน3เดมิกอสนะครับแล้วก็ ม้าเทนลิเลน่านะครับผม เป็นที่สุดของคอมโบแล้วนะครับโอ้โหแล้วสมุดเขียวมาอีกครับบอกได้เลยว่า โคตรโหดโคตรอันตรายครับเพื่อนๆณจุดนี้เพต้ามาครับ แล้วนาครอสก็มาครับคุณผู้ชมบอกได้เลยคำเดียวว่า โคตร ดุดันนะครับผม นาคอสไป เปิดลำโชว์สักหนึ่งกระบวนท่านะครับอันนี้ นี่ไป สมุดเขียว นี่ละกันนะครับ ไป นาคอสไปเปิดลำก่อนครับปึ๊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 บ ไหวไหม เป่าสวยครับ โอเค จริงๆเอาสมุดเขียวใส่เพต้าก็ได้นะ เขียวครับ ดูอินครับ เดี๋ยวรอจนได้ฟอร์เรนอีกสักตัวหนึ่งครับ เราก็จะถอดนอร์แมนออกนะครับ จริงๆก็ถอดออกตอนนี้ได้ครับ แต่ว่าไม่รู้จะลงอะไรไปให้ครบดีนะครับ ขอฟอร์เรนสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับผม ไป ตอนนี้ครับสบายแล้ว ไอเทมแบบอย่างฟูครับเพื่อนๆ Demon Hunter แล้วก็ Demon นะครับณจุดนี้แล้วเพต้าผมเป่าตรงแบบสวยๆครับ ปรืด นาคอสเขาไม่ได้มาครับ รอเลี้ยวเราก็ตึงอยู่ โอเค ต้องเทขึ้นแล้วมั้ง โอเคครับ แกล็กมาครับ ลงเป็น4ฟอร์เรนไปครับ ตอนนี้ก็ นาคอสเราจะแรงมากกว่าเดิมครับ จะแรงยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวรอบหน้าค่อย อัพขึ้นเลเวล8นะครับผม มา ปืนเหรอ Demon Hunter ใช่ไหมนาคอสลำไปก่อนครับ ปืบเข้าไปครับ เพตาเป่าซ้ำครับผู้ชมนะจุดนี้แล้ว ไหวหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ไฮยาเตะ โอเคสวย เราเรียกผมน่าจะสู้แวนได้นะ เกือบไปแล้ว แวนมีโล่บัฟมานะครับผม เกือบไปแล้ว โอเค แล้วนาคอส2ดาวครับผู้ชม อัพไปเลย จัดเพตาไปอีก1ตัว มาครับ ตอนนี้บอกได้เลยว่า มีเหลืองแน่นอนนะครับผม นาคอสผม2ดาวแล้ว ลำเข้าไปก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หายครับ เรียบร้อย แจม บอกเลยว่าจุกๆครับ ลบ23แต้มนะครับ เป็นผมผมก็จุกครับนะจุดนี้ รอบที่14 ลบ23นะครับ แหมเทมตานี้มาแบบว่า สุดติ่งกระดิ่งแมวของแท้นะครับคุณผู้ชม ไอเทมมาดีอย่างนี้นะครับ บอกได้เลยว่า สบายครับ ตอนนี้เราขาดแค่เซฟิล่านะครับผมเซฟิล่าเราก็จะ ลง9ตัวแล้วนะครับ แต่เราก็ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับผม ไอเทมเราดีก็จริงครับแต่ว่ายังไม่สุดเท่าไหร่ ยังขาดตัดเลือดอยู่นะครับ ถ้าได้ตัดเลือดนี่การันตีแน่นอนนะครับ เขียวครับ โอเคเพต้า2ดาวนะครับ
The time has come for me to return.
ไป ฟอร์เล่นไปเลย5ตัวไปเลยครับ มา นาคอสแบบล้ำแบบแรงๆไปเลยนะครับผมมงกุฎแบบทีเดียวตุยไปเลยครับนี่ไปสวย เจ็บนะครับบ้านนี้ลบไป20แต้มนะครับ ก็คือคอมโบนี้ของที่เราเล่นนะครับ4ฟอร์เล่น3เดมิคอสเนี่ย เราเน้นแบบ เก็บงานได้ไม่ถึง10วินะครับคุณผู้ชม ตูมเดียวหายนะครับ เรามาดูซิว่าเราจะได้หินอะไรเอ่ย โอเคครับเป็นบัตร carry นะไม่เอานะครับ เพราะเราไม่ได้ เล่น carry นะครับ ไอเทมเรานี่มาแล้วมาทางนี้แล้วนะครับ พลังงานพร้อมนะครับผม ขาดอิลูเมียนะครับตอนนี้ นาคอสผมนี่เน้นทีเดียวหายนะครับผมถึงใส่มงกุฎไม่ใส่เคียวนะ เจอ carry นะครับผมแล้วก็ลำเข้าไปครับทีเดียวหายครับบอกแล้วเน้นทีเดียวหายครับผม ไม่เน้นยื้อนะครับ โอเคครับ เอาแบบทีเดียวหายเลยนะครับ ใส่เคียวจริงๆก็น่าจะแรงอยู่นะครับพอเราเล่นเป็น4ฟอร์เล่นนะครับแต่มงกุฎนะครับแรงกว่า เทนมาครับ อย่างนี้ได้อยู่ เซริก้าก็มาลงได้นะ เกือบเปิด skill นะครับ เรามีโอบ1ชิ้นนะครับแล้วก็ มงกุฎนะ ให้เทนไปเลยเดี๋ยวเราเอา อันนี้ให้นาคอสแทนนะครับ อันนี้เพต้าไป ก็คือตอนนี้ครับ เทนเราเนี่ย เปิดฟาดนะครับคุณผู้ชมเปิดฟาดนะครับแล้วนาคอสเปิดลำนะครับหายอุ้ยบ้านนี้มีม้า2ดาวฮะ เทนผมฟาดไปก่อนครับได้ครึ่งหลอดนะครับผมแล้วเจอ บ้านนี้เพต้าผม ตอดไหวหรือเปล่าไม่น่าไหวนะครับณจุดนี้แล้วไม่มีตัดเลือดนะครับผมโดนม้ากระทืบใส่หน้าอีกเรียบร้อย ตุยครับ จุกๆเลยครับเพื่อนๆ โดนบ้างครับถ้าเกิดว่าทำเข้าเดียวนี่ ไม่ได้นะ เราต้องโดนบ้างนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ตึงนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ครับรอบที่19ยังไม่มีใครแตกครับแม้ว่าของเราจะดีขนาดนี้แต่ตัวเราก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับคุณผู้ชม โหและบ้านนี้นะครับเทพยอนแบบฟูๆนะครับผม
The door to another dimension opens.
จะโดนหรือเปล่าจะเจอหรือเปล่านะครับ โอเคครับเจอบ้านนี้ก่อนนะครับจะไหวไหมครับแต่ว่าเทนผมฟาดไปก่อนแบบไม่สมเกาะนะครับนาคอสเปิดลำไป เหลือคลิกซี่กับเทลแล้วก็เออร์เรอร์นะครับเหลือเออร์เรอร์ตัวเดียวน่าจะแตกนะครับผู้ชมเรียบร้อยครับไม่ถึง10วินะครับเพื่อนๆ บอกได้คำเดียว ถ้า10วิเขาไม่ตุยครับเราก็อาจจะตุยเองนะครับผู้ชม
The door to another dimension opens.
หมาบ้านนี้ตึงอีกแล้ว แต่โดนเทพยอนยิงนะ
Battle is life.
หมาเหลือ8ตัวนะครับผม
You have no idea.
ไปครับเรื่อยๆครับตอนนี้
Ground control, we have ignition.
เราขาดเซฟิล่านะครับแล้วก็ อิลูเมีย ลิเลียน่าม้านะครับก็จะฟูแบบจัดๆนะครับคุณผู้ชม เรามาดูกันว่ารอบที่20แล้ว บางคนก็เลเวล9กันแล้วบางคนก็เลเวล8นะครับตัวก็น่าจะตึงกันแล้วนะครับผม แล้วมาดูซิว่าเราจะสู้ไหวหรือเปล่าครับแต่ว่าตอนนี้คือนาคอสผม2ดาวไง ลำแรงทะลุนรกไปเลยนะครับผม ขอเปิดทีเดียวนะครับ เทนแล้วก็ฟาดแรงอยู่นะครับผม เสียดายครับที่ไม่มีตัดเลือดนะครับ ไอเทมฟูมากแล้วเคียวมาอีก1ชิ้นนะครับผม ลิกเตอร์ก็มาใช้ได้นะครับตอนนี้ เทนครับ
Justice reigns supreme. Knights, to me!
2 ตัวไปเลย ลิเลียน่าครับ
Don't worry, I won't bite.
Relax. I'm not going to hurt you. Don't worry, I won't
อ้าวอีลูเมียครับ
You seek my power. Power and glory shall be mine.
ไป งี้ไปก่อน มาครับเจอ carry อีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วเทนผมไงครับฟาดไปก่อนครับแล้วนี่ครับเทนนาคอสเข้าไปลำนะครับผมไปเรียบร้อยครับ ลืมใส่ของนะลืมใส่เคียว เป่าไปสวยๆครับ เดี๋ยวจัดของใหม่ก่อนนะครับผมแล้วเอาอีลูเมียเนี่ยเปิด skill นะครับ เดี๋ยวลง3 mage ด้วยนะครับผม อันนี้ให้นาครอสนะครับแล้วก็ อันนี้ อีลูเมียไป โอ้โหนึกว่าได้ตัดเลือดนะครับ ทอยอ่ะเอา สร้อยดีกว่า นาคอสเปิดได้นะครับผม มันกลัวเปิดกะเปิดทีเดียวเลยนะครับผม มานะครับ ไป เอา เขียวไปนะครับ สมุดเขียวนะครับผม แล้วก็เอาสร้อย ให้นาครอส เขียวอีกอันหนึ่งไปโอ้ยใส่ผิดเลยใส่เพตาเฉยต้องใส่ให้เทนดีครับ ตุยเลย เอาโดนเลยครับผม เรียบร้อย เสมอปะเนี่ย ถ้าเสมอเขาอาจจะแตกได้นะครับ เราแพ้ก็ได้นะจริงๆแล้ว เสมอเฉย โอเคครับเขายังไม่แตกนะครับผม เหลือ 1-2 บ้านนะโอ้แล้วเทนผม2ดาวด้วย แล้วเทนผมยังไม่ได้เปิดโอเคครับผม
Magic
เซฟิล่ามานะครับ
thing.
ไปครับ
Water, go on.
ลีน่า2ดาว
Kneel before your power and go on.
เทนก็2ดาวนะครับ แต่ว่าเทนเนี่ยไม่ได้เปิดฟาดนะครับผม เทนไม่ได้เปิดฟาดนะ โอเคครับ ได้อยู่แหละ ไป เทนไม่ได้เปิดฟาดจะได้ฟาดเปล่าไม่รู้นะครับผมแล้วตอนนี้โดนหมึกขัดหน้าไปก่อนครับแล้วแม่บึ้มไปนะคอสลำไปนะผมนะจุดๆนี้แล้ว เทนฟาดไปก่อนครับได้ฟาดไป1ทีนะครับผมแล้วหมึกเดินมาลุยตรงนี้ครับเทนเขาฟาดลมมาคมกริบครับผมแล้วม้าผมว่ากระทืบซ้ำครับเรียบร้อยครับน่าจะ ชนะไปได้นะครับผมโหตอนนี้คือคะแนนข้างล่างนี่คือแบบ เหลือตัวละหลักหน่วยครับเพื่อนๆ
Magic pervades everything.
เสมอแตกอีกแตกกันเองอีกนะครับผม เรียบร้อย เสมอกันเอง เอา เผลอแป๊บเดียวเหลืออยู่2ทีมเลยนะครับผม
You seek
Justice reigns supreme. Light is fleeting. Darkness
เอลูเมีย2ดาวนะครับ ซื้อไปเลยครับ เขามีแรงเบเกอร์เนาะแต่ไม่เป็นไรครับผม เป็นคอมโบที่ไม่ต้องขยับตัวครับจะเป่ามาอะไรก็ได้ตรงกลางก็เป่ามาเลยครับผม แม่เราบึ้มอยู่แล้วนะครับปึ๊บบึ้มไปนะคอสลำครับตูมครับหายนะครับผมบอกเลยทีเดียวหายฮะ เหลือเทนตัวเดียวครับ เรียบร้อย โอ้เกือบแตกครับผม ยังมีโอกาสให้เขาได้แก้ตัวนะครับคุณผู้ชม รอบที่25นะครับ นี่ขนาดไม่มีตัดเลือดนะครับบอกเลย อย่างแรงครับเพื่อนๆ ละม้า2ดาว เฟี้ยวฟ้าวจัดนะครับเพื่อนๆโอ้อีลูเมีย
You seek my power.
เผื่อได้แหวนนะครับ
You seek my power. You seek my power.
ดูซิว่าเราจะได้ตัดเลือดไหมนะครับผม นะครับถ้าได้ตัดเลือดนี่ก็ แจ่มเลยนะครับผมอิลูเมียเราจะแรงขึ้นไปอีกนะครับ อีกบ้านหนึ่งเขาลงเป็น4บีทใช่ไหมโอ้แล้วก็ตัว damage ต่างๆนานาเพียบไปหมดนะครับผม ไอเทมเรานี่คือดีนะขาดตัดเลือดอย่างเดียวนะครับ โอ้
Name?
ไม่ได้แหวนไม่ได้บัตรอัพดาวไม่ได้อะไรเลยนะครับ
For watching over me.
ก็เกิดครับ เอาม้าไปก็เกิด แล้วคือแบบฟูขนาดนี้นะครับบอกได้คำเดียวครับ อันนี้มีม้า2ดาวนะแต่เขาไม่ได้ลงนะครับผม
Thank you for watching over me.
มา ไม่ต้องขยับอะไรมากมายนะครับ เทนมาครับณจุดนี้แล้วแม่บึ้มไปก่อนหนึ่งทีนะครับเทนผมฟาดเข้าไปครับแล้ว เดินไปเรียบร้อย เหลือม้าแน่นอน แล้วก็จบไปอย่างสวยงามครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าพากไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นไวมากนะครับคุณผู้ชม แม่บึ้ม นาคอสลำนะครับเทนสับนะครับผม ทีเดียวหายหมดยกตี้นะครับผม ถึงก็ดู skill ไม่ทันนะครับเร็วเหลือเกินนะครับผม เรียบร้อย แม่ ผมว่าผมอาจจะใช้ดวงของปีนี้หมดแล้วก็ได้นะครับผู้ชม เรียบร้อยครับสำหรับของฟูฟูกับ4 Foreign 3 Demigod นะครับผู้ชมไม่ต้องขยับตัวก็ชนะแบบชัวร์ๆได้นะครับผมเรียบร้อย โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ